สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรือใบนะคะ ในห้องของ Tarot Therapy ค่ะ วันนี้นะคะก็จะชวนมาเล่น pick a card เช่นเดิมค่ะ หัวข้อ pick a card ที่เราจะเล่นกันในวันนี้นะคะ มีหัวข้อที่ชื่อว่า SUCCESS หรือว่าความสำเร็จนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้อความหรือพลังงานจากไพ่นะคะ จะบอกเล่าเรื่องราวของความสำเร็จอะไรของเพื่อนๆกันบ้างนะคะ ในช่วงนี้ก่อนอื่นค่ะ ก็ให้ทำสมาธินะคะ แล้วก็ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดมากที่สุดนะคะ นี่เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะ ทิปก็ก่อนอื่นก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อความสนุกความบันเทิง แต่ว่าถ้ามีข้อความไหนนะคะ ที่มันไปสะกิดใจเพื่อนๆ หรือเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ ทิปก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าข้อความนั้นมันจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆค่ะ ก่อนอื่นก็มาเลือกกองไพ่กันก่อน แล้วก็ไปรับฟังคำทำนายตามกองไพ่ที่เลือกได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ ในหัวข้อ pick a card ที่ว่า SUCCESS หรือความสำเร็จค่ะ มาดูข้อความหรือพลังงานจากไพ่กันนะคะ ว่าจะบอกเล่าเรื่องราวความสำเร็จของเพื่อนๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ว่ายังไงกันบ้างนะคะ Page of Coins The Empress The Hangman แล้วก็ Temperance ค่ะ ส่วนไพ่ Spirit of Song นะคะ ที่เป็นไพ่คำแนะนำ ไพ่ของ Queen of Feather หรือจิตวิญญาณของค้างคาวนี่เองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ จากหน้าไพ่นี้เองทิพย์ก็จะ มาเช็คพลังงานของเพื่อนๆกันนะคะ ว่าช่วงนี้เป็นแบบนี้หรือเปล่า เห็นว่าณช่วงนี้นะคะ เพื่อนๆมีความสุขในทุ่งลาเวนเดอร์ค่ะ มีความสุขกับการที่ได้ลงมือทำ สิ่งใหม่ๆ ที่เพื่อนๆไม่เคยได้ทำไม่เคยได้ลองมาก่อน เป็นช่วงเวลาที่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆค่ะ มีความสุขกับมันนะคะ เปิดใจที่จะเรียนรู้ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น มีความสุขกับมันนะคะ ร่าเริงสดใสค่ะ เป็นใจที่เปิดโล่ง แล้วก็ เป็นใจที่จะเปิดรับข้อมูลข่าวสารหรือคำแนะนำจากคนอื่นๆได้ดี แล้วก็ก่อนอื่นก็เห็นว่าเพื่อนๆก็ศึกษาหาข้อมูลนะคะ ในระดับหนึ่ง แล้วก็เปิดใจที่จะเรียนรู้ประสบการณ์ที่จะเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ส่วน SUCCESS หรือความสำเร็จของเพื่อนๆที่จะเกิดขึ้นนั้นค่ะ มันเป็นผลพวงจาก ความที่เพื่อนเป็น คนที่เปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตรงนี้เองค่ะ มันจะนำพาซึ่งความอุดมสมบูรณ์มาให้เพื่อนๆ เป็นไปได้ว่าช่วงนี้เพื่อนๆอาจจะมีการเริ่ม ลงทุนนะคะ เริ่มทำอะไรสักอย่างกิจการอะไรบางอย่างนะคะ เป็นช่วงของการเริ่มต้นหรือการเริ่มทำงานอะไรก็ได้นะคะ เพื่อความมั่นคง เพื่อการที่จะได้เก็บดอกออกผลในภายภาคหน้า เพราะฉะนั้น SUCCESS หรือความสำเร็จของเพื่อนๆนะคะ ในข้างหน้าที่อาจจะเจอค่ะ เป็นผลมาจากการที่ เพื่อนๆเรียนรู้นะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนกับประสบการณ์ตรงนั้น จนประสบความสำเร็จอุดมสมบูรณ์นะคะ มีความรู้ลึกซึ้ง มีความเติมเต็มในตรงนั้นนะคะ มีความสุขกับสิ่งที่ ได้ลงมือทำด้วยพลังงานที่มันดีๆ พลังงานที่มันมีความสุขนะคะ แล้วก็เรียนรู้กับมัน แต่สิ่งนี้นะคะ มันจะเกิดขึ้นหรือประสบความสำเร็จไม่ได้ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้มีแนวคิดหรือมีวิธีการที่มันแตกต่างออกไปจากเดิมค่ะ เป็นไปได้ว่าสิ่งนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะเคยลองทำมาสักพักหนึ่ง แต่มันอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จสักที แต่ณเวลานี้ค่ะ SUCCESS ความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นได้จากการที่เพื่อนๆนะคะ เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนวิธีการที่ลงมือกระทำใหม่นะคะ สิ่งนี้นะคะ มันจะนำพาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ ความ อิ่มเอมความสวยงามนะคะ ความเติมเต็มของเพื่อนๆได้ เพราะมันเป็นจุดที่มันลงตัว มันเป็นจุดที่สามารถที่จะทำให้เพื่อนๆนะคะ ประสบความสำเร็จได้นะคะ SUCCESS กับมัน อุดมสมบูรณ์กับมัน ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยจากมัน จากการที่เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนวิธีการจัดการกับสิ่งที่เคยทำอยู่ หรือว่าเปิดรับนะคะ เรียนรู้กับสิ่งต่างๆที่เข้ามา แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตามกระบวนการนั้นนะคะ แก้ไขไปตามกระบวนการ โดยไม่ยึดติดอะไรซะทีเดียวนะคะ เห็นมุมมองอะไรที่มันแตกต่างเข้ามา แล้วก็เอามาปรับแก้ปรับเปลี่ยนในสิ่งที่ทำอยู่ ทำให้ความสำเร็จของเพื่อนๆนะคะ จะมีทั้งความอุดมสมบูรณ์ นะคะ และมีความอิ่มเอมใจในนั้นด้วยนะคะ เพราะผลเกิดมาจาก การ มีมุมมองที่แตกต่างของเพื่อนๆ และการเปิดรับนะคะ การเรียนรู้การแลกเปลี่ยน ความรู้จากคนต่างๆด้วย สิ่งนี้จะนำพาซึ่งความสำเร็จมาให้ แล้วมันอุดมสมบูรณ์มากค่ะ เติมเต็มมากนะคะ เงินทองไหลมาเทมาตรงนี้เห็นถึงความสำเร็จและความมั่นคงในข้างหน้าได้เป็นอย่างดีค่ะ เป็นอะไรที่มันดีๆมากๆเลยนะคะ แค่มีไพ่ Empress ขึ้นมาตรงนี้ ถ้ามีอะไรที่เพื่อนๆรู้สึกว่า ยังยึดติดในรูปแบบเดิมๆนะคะ ก็ขอให้ลองปรับเปลี่ยนมุมมองนิดนึงค่ะ มันจะเจอช่องทางที่มันถูกต้อง ช่องทางที่มันโฟล์ขึ้นนะคะ ช่องทางที่มันสามารถที่จะลงตัวหาความสมดุลในตรงนั้น ซึ่งมันจะ นำพามาซึ่งความสำเร็จในท้ายที่สุดได้ คุณจะสำเร็จแน่นอนค่ะ จากสิ่งที่เริ่มจากการที่เป็นเพจ แต่จนกลายมาเป็น Empress เนี่ย โอ้มันดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เห็นถึงความตั้งใจของเพื่อนๆ การยืดหยุ่นของเพื่อนๆเองนี่แหละค่ะ จะนำพาความสำเร็จเข้ามาให้เพื่อนๆได้ค่ะ ส่วนไพ่ของ Spirit of Song นะคะ เป็นจิตวิญญาณของ ค้างคาวนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เพื่อนๆต้องศรัทธานะคะ ศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่เพื่อนๆตั้งใจไว้นะคะ มุ่งมั่นตั้งใจ เราจะ ใช้เซนส์นะคะ เมื่อเพื่อนๆรู้สึกว่า มันจะสำเร็จได้นะคะ เพราะความตั้งใจของเพื่อนๆ การกลับมา นึกถึงจุดเริ่มต้นของเพื่อนๆเนี่ยค่ะ จะเป็นแรงที่ช่วยผลักดัน ให้สิ่งที่เพื่อนๆทำอยู่เนี่ย มันประสบความสำเร็จ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เรียนรู้ฟังสัญชาตญาณ ฟัง ผู้คนนะคะ การเปิดรับให้ผู้คนได้แบบ แชร์ความรู้อะไรพวกนี้ การเป็น น้ำที่ไม่เต็มแก้วตรงนี้ของคุณเองอะค่ะมันจะนำพาซึ่งความสำเร็จมาให้นะคะการแยกได้ว่าข้ออันไหนคือข้อมูลที่มันเป็นความจริงข้อมูลที่มันเป็นประโยชน์ต่อเราตรงนี้นะคะทิพย์คิดว่าเพื่อนๆสามารถแยกแยะได้นะคะมีเซนส์ที่จะมองได้ว่าอันไหนดีไม่ดีกับตัวเองตรงนี้เนี่ยแหละค่ะทำให้นำไปสู่ความสำเร็จของเพื่อนๆได้นะคะก่อนอื่นต้องศรัทธาแล้วก็ แน่วแน่ในศรัทธานะคะที่ตัวเองมีอยู่ว่าในท้ายที่สุดนะคะมันจะสำเร็จได้มองเห็นภาพของความสำเร็จที่ตัวเองไว้ก่อนเลยค่ะแล้วเพื่อนๆจะไปสู่จุดความสำเร็จของเพื่อนๆตรงนั้นได้นะคะซึ่งมันจะไปถึงแน่นอนเป็นไปถึง Empress ตรงนี้ได้เลยค่ะเป็นอะไรที่มันดีๆมากเลยนะคะสำหรับวันนี้ข้อความพลังงานจากไพ่ตรงนี้ก็จบลงแล้วนะคะทิปก็ขอบคุณนะคะที่เพื่อนๆรับชมรับฟังเดี๋ยวไว้พบเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่2นะคะในหัวข้อ pick a card ที่ว่า SUCCESS หรือว่าความสำเร็จนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้อความหรือพลังงานนะคะที่ไพ่จะบอกเล่าเรื่องราวถึงความสำเร็จของเพื่อนๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้กันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ Nine of Cups Four of Cups Ten of Cups แล้วก็ Queen of Coin นะคะ ส่วน Spirit Song นั้นเป็น Spirit ของ Giraffe นะคะหรือไพ่ Tree of Acorn ค่ะ ก่อนอื่นค่ะมาดูพลังงานของเพื่อนๆกันก่อนนะคะ พลังงานของเพื่อนๆนะคะก็เป็น Knight of Cups ค่ะ ช่วงเวลานี้นะคะถึงจุดที่เพื่อนๆรู้สึกว่า ได้ให้ ความอุดมสมบูรณ์ได้ให้ความสุข กับตัวเองได้อย่างเต็มที่นะคะทุกสิ่งทุกอย่างมีการดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะคะเรื่องอาหารการกินการออกกำลังกายการได้ใช้ชีวิตที่ มันสนุกสนานนะคะได้เป็นตัวของตัวเองมีความโดดเด่นมีความ เชื่อมั่นแน่วแน่ในตัวเองอันนี้คือจุดที่เพื่อนๆมีในตัวเองนะตอนนี้มีความรักตัวเองเป็นอย่างมากค่ะแต่สิ่งที่คุณยังรู้สึกว่าขาดอยู่หรือไม่ได้เข้าไป เกี่ยวข้องอะไรสักเท่าไหร่คือการมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นการมีปฏิสัมพันธ์กับครอบครัวที่ มันเติมเต็ม ที่มันเพิ่มขึ้นนะคะส่วนใหญ่คิดว่าคุณน่าจะอยู่กับ ตัวเองเป็นส่วนใหญ่นะคะการใช้ชีวิตนะคะการเดินทางการทำงาน ส่วนใหญ่ก็จะอยู่คนเดียวแล้วสามารถบริหารจัดการกับมันได้คุณก็เลยมีความคิดลึกๆว่าเป็นไปได้ไหมที่คุณจะ ได้มีการพัฒนา up level ตัวเองในเรื่องของการที่ให้ความสำคัญกับคนรอบข้างกับครอบครัวมากขึ้น อันนี้เป็นความคิดภายในจิตใจคุณ เพราะว่าณตอนนี้เห็นถึงการเติมเต็มตัวเองได้แล้วนะคะ การเติมเต็มตัวนี้ก็อยากพัฒนาไปอีกขั้นว่าเฮ้ยเราจะสามารถดูแลผู้มีพระคุณดูแล ครอบครัวสังคมรอบข้างหรือให้มันมีเป็น ความสัมพันธ์ที่มันดีขึ้นได้ไหม อันนี้ในจิตใจของคุณคิดเป็น step ต่อไปนะคะ ส่วนความสำเร็จ success มันก็ล้อจากข้อข้างบนที่ว่า พลังงานของคุณนี่เองค่ะ เห็นว่าคุณเริ่มรู้สึกแล้วว่าบางทีการ โดดเดี่ยวการใช้ชีวิตด้วยตัวตัวเองได้อะไรเงี้ยค่ะ มันก็เป็นสิ่งดีค่ะ แต่มันมีบางครั้งมันก็รู้สึก เบื่อรู้สึกเหงากับตรงนั้นนะคะ หลายๆ ครั้งที่กลับมาในห้องแล้วอยู่กับตัวเองก็รู้สึก เหงาเหมือนกันนะ ถึงทุกสิ่งทุกอย่างมันจะประสบความสำเร็จ ฉันมีความมั่นใจในตัวฉันเองได้ แต่การที่มีปฏิสัมพันธ์กับครอบครัว กับสิ่งรอบข้างสังคมอะไรเงี้ย มันน้อยเกินไป ฉันอยากจะกลับไปสู่ สิ่งนี้ อยากก้าว step ไปสู่สิ่งนี้แล้ว ความสำเร็จของคุณค่ะ มันจะสำเร็จได้ค่ะ เพราะคุณจะได้มีกิจกรรมร่วมกับครอบครัว กิจกรรมร่วมกับสังคม กิจกรรมร่วมกับเพื่อนฝูงนะคะ ความเป็นปฏิสัมพันธ์ คุณจะประสบความสำเร็จมากขึ้น หลังจากคุณที่ประสบความสำเร็จได้ด้วยการอยู่ด้วยตัวเอง รักตัวเองได้มาก พลังงานของคุณค่ะ จะถูกถ่ายทอดนะคะ ไปให้คนรอบข้างทำให้ ความสัมพันธ์ของคุณกับคนอื่นๆนะคะ มันสนุกสนาน มันมีความสุข มันเติมเต็มซึ่งกันและกัน หรืออีกข้อหนึ่งความสำเร็จของคุณนะคะ คุณอาจจะ คาดหวังหรือคาดหมายในเรื่องของการที่จะมีบ้านสร้างบ้าน มีครอบครัวนะคะ สิ่งนี้ค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จกับมันแล้ว ก่อนหน้านี้คุณยังนิ่งๆ มองหาทางออกไม่เจอ หรือกำลังลังเลสงสัยว่ามันจะเป็นไปได้ไหม สิ่งนี้ค่ะ คุณจะได้บ้าน ได้สร้างครอบครัว ได้สร้างอะไรที่เป็นความมั่นคงให้กับตัวเอง ถ้าก่อนหน้านั้นคุณ ไม่ได้มีเป้าหมายอะค่ะ ว่าจะมีครอบครัวนะคะ หรือว่าอยากได้บ้านได้อะไรอย่างนี้ แต่ณเวลานี้มันเป็นโอกาสนะคะ ที่คุณจะได้รับสิ่งนี้ ความสำเร็จนี้จะเข้ามาหาคุณ และคุณจะทำมันได้สำเร็จจริงๆค่ะ เพราะว่ามันจะมั่นคงมีความสุขในตรงนั้นนะคะ ความสำเร็จตรงนี้นะคะ มันเป็นผลมาจากที่คุณได้เรียนรู้แล้วว่า คุณสามารถที่จะรักตัวเองได้ นะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะสามารถรักคนอื่น มอบพลังงานความรู้สึกดีๆ ให้กับคนอื่น ได้มั่นคง ได้มีความสุขร่วมกันได้ การมีปฏิสัมพันธ์ที่ดี อาจจะเป็น มุมมองของชีวิตอีกด้านหนึ่งของคุณนะคะที่ทำให้คุณได้ โอบรับความสุขจากตรงนั้นได้ไม่ใช่แค่ให้ความสุขได้แค่ตัวเองนะคะคนรอบข้างก็เป็นพลังงานดีๆที่จะมอบความสุขให้คุณได้เหมือนกันนะคะเห็นว่าเป็นความสำเร็จที่คุณจะมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างนะคะการพัฒนาถึงความมั่นคงในเรื่องของครอบครัวความสัมพันธ์ที่มันดีมากขึ้นมันจะประสบความสำเร็จมากขึ้นคุณไม่ต้องโดดเดี่ยว ไม่ต้องเข้มแข็งด้วยตัวคุณเองมากเกินไปแล้วค่ะคุณจะมีคนรอบข้างที่คอยโอบรับคอยแบ่งปันเรื่องราวซึ่งกันและกันนะคะในวันข้างหน้าที่มันดีๆค่ะ ส่วนไพ่ของ Spirit Song นะคะเป็นสปิริตของจีราฟค่ะเพื่อนๆจะเห็นนะคะว่าจีราฟเป็นสัตว์ที่มีคอยาวมากสามารถมองมุมมองอะไรที่มันกว้างๆได้ ความกว้างตรงนี้ค่ะ คุณจะ ทำอะไรให้มันสำเร็จด้วยตัวคุณเองไม่ได้นะคะ คือมันก็ทำได้ค่ะแต่มันจะไม่เปิดกว้างมากแต่ถ้าคุณรู้จัก เพื่อนฝูง connection นะคะมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถมองไปไกลๆแล้วก็สิ่งที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยมันจะ กว้างมากขึ้นมันจะมีประโยชน์กับคนรอบข้างมากขึ้น ทำให้มันมีความเป็นสังคม นะคะความรู้สึกดีๆมีปฏิสัมพันธ์ที่มันดีๆมากขึ้นนะคะการมีมุมมองที่มันไกลๆกว้างขึ้นจากแค่เรา สามารถทำให้มันสำเร็จด้วยตัวเราเองนะคะอันนี้เราจะมีการ connection กับคนอื่นทำให้ความสัมพันธ์ทำให้การทำงานอะไรต่างๆมันประสบความสำเร็จและกว้างเป็นประโยชน์ต่อคนรอบข้างได้มากขึ้นนะคะการมีเพื่อนฝูงที่ดีมีครอบครัวที่ดีมันจะนำพาซึ่งความสำเร็จ มาให้นะคะแล้วก็คุณจะได้รับความสำเร็จสิ่งนี้อย่างแน่นอนค่ะ ก็ยินดีด้วยนะคะกับ เพื่อนๆที่เลือกกองที่2ค่ะเป็นอะไรที่ดีค่ะการที่เราได้เปิดโอกาสนะคะให้คนรอบข้างให้คนอื่นๆเข้ามีส่วนร่วมกับเรานะคะถ่ายทอดพลังงานที่ดีให้แก่กันช่วยเหลือเกื้อกูลกันมันเป็นสิ่งอะไรที่มันดีๆแน่นอนแล้วก็จะนำพาซึ่งความสำเร็จที่ดีๆที่เปิดกว้างมากขึ้นมาให้คุณอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะทิพย์ต้องขอขอบคุณแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่3นะคะในหัวข้อ pick a card ที่ว่า SUCCESS หรือว่าความสำเร็จนะคะเดี๋ยวมาดูข้อความหรือพลังงานจากไพ่กันนะคะว่าจะบอกเล่าเรื่องราวของเพื่อนๆว่าณเวลาช่วงนี้ค่ะจะมีความสำเร็จอะไรที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆกันบ้างนะคะ Seven of Cups King of Coin Knight of Coin แล้วก็ The Chariot ค่ะ ก่อนอื่น ลืมเปิดไพ่ Spirit Song Spirit Song เป็น Spirit ของปาโลมานะคะ หรือว่า Tree of Shell ค่ะ พลังงานของเพื่อนๆณช่วงนี้นะคะ เป็น Seven of Cups Seven of Cups นี่เหมือนกับว่าช่วงนี้มีเรื่องอะไรที่ต้องจัดการเยอะแยะมากมายค่ะ มี อะไรต่างๆที่ให้เข้ามานะคะ ที่ได้เรียนรู้ มีเรื่องราวต่างๆที่ให้เข้ามาเพื่อนๆต้องใช้ความคิดนะคะ การพิจารณาการกลั่นกรองอะไรที่เยอะมากๆ หรืออีกในนึงนะคะ เป็นไปได้ที่ช่วงเวลานี้นะคะ เพื่อนๆมีโอกาสหรือมีไอเดียอะไรเจ๋งๆนะคะ ผุดขึ้นมา มีจินตนาการ มี inspire อะไรที่มันเกิดขึ้นเยอะแยะนะคะ แต่ยังเรียบเรียงไม่ได้ เพราะแบบมันมีอะไรที่แบบผุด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 ขึ้นมานะคะ แล้วแบบสิ่งนั้นก็อยากทำ สิ่งนี้ก็อยากทำ อันนี้ก็ดี อันนี้ก็ดีนะคะ มันเปิดกว้างมากขึ้น มันมีอะไรที่เข้ามาให้เลือกได้มากขึ้นนะคะ ณ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงของการตัดสินใจเลือก เพราะมันมีโอกาสหลายๆอย่างที่มันเข้ามานะตอนนี้ ก็อาจจะสับสนเล็กน้อยค่ะ ว่าจะเลือกอันไหนดี จะทำยังไงดี จะ ไปต่อไปยังไงดี อะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนความสำเร็จของเพื่อนๆนะคะ ที่จะได้รับในช่วงนี้ก็เป็นไพ่3ใบนี้ โอ้ดีทุกใบเลยนะคะ ที่ไม่แน่ใจว่า เพื่อนๆนะคะ มีแผนหรือมีอะไรที่จะ มีการเดินทางหรือไปศึกษาหาความรู้อะไรบ้างหรือเปล่า มันมีเรื่องของการ ประสบความสำเร็จจากการเดินทางค่ะ มีความสำเร็จจากการเดินทางไกล มีความสำเร็จจากการได้รับโอกาส ถ้ามองรวมๆแล้วอาจจะหมายถึงการได้ไปศึกษาต่อนะคะ ความสำเร็จของคุณถ้าเกิดว่าได้ไปศึกษาต่อนะคะ เพื่อนๆก็จะได้องค์ความรู้ที่มันสามารถที่จะ ส่งเสริมการเจริญเติบโตความสำเร็จของเพื่อนๆในวันข้างหน้าได้ การได้ไปอยู่ในพื้นที่นะคะ ที่มันมีองค์ความรู้ที่แน่นนะคะ เป็นองค์ความรู้ที่จะส่งเสริมให้เพื่อนๆนะคะ เจริญเติบโตและมีความคิดอะไรที่เปิดกว้างมากขึ้น ถ้าณช่วงเวลานี้นะคะ มันมีหลายๆโอกาสเข้ามานะคะ ความสำเร็จตรงนั้นก็คือเพื่อนๆจะเลือกได้ตัดสินใจได้ว่าจะ หยิบจับไอเดียตรงไหนนะคะ ไม่ว่าจะหยิบจับตรงไหนค่ะ มันจะเจริญเติบโต มันจะมั่นคง มันจะมีการก้าว หรือตัดสินใจได้อะค่ะ ว่าจะทำสิ่งไหนและผลของการตัดสินใจครั้งนั้นนะคะ มันนำพาซึ่ง การเติบโตและความสำเร็จ มาสู่เพื่อนๆทำให้เพื่อนๆเติบโตขึ้นทำให้เพื่อนๆแข็งแกร่งขึ้นทำให้เพื่อนๆเจอช่องทางที่มันเหมาะสมกับตัวเองค่ะเพราะฉะนั้นความสำเร็จที่ ถ้าจะพูดเลยก็คือการตัดสินใจเลือกในช่องทางที่ ถูกต้องและจะนำพาซึ่งความสำเร็จมาสู่เพื่อนๆไม่ว่าเพื่อนๆจะเลือกสิ่งไหนค่ะ มันจะสำเร็จได้นะคะแต่ก่อนอื่นเพื่อนๆต้องมุ่งมั่นตั้งใจค่ะแล้วก็เรียนรู้นะคะ ผู้คนยอมรับโอกาสนะคะถ้ามีโอกาสที่ดีๆค่ะเพื่อนๆลองเลือกแล้วก็รับมันไว้นะคะ ก็คือ ยอมรับโอกาส ที่มันดีๆเข้ามานะคะเพราะว่ามันจะช่วยส่งเสริมเพื่อนๆในอนาคตข้างหน้าได้จะไปเจอผู้คน ที่เขาตั้งใจจะ ถ่ายทอดความรู้ตั้งใจจะมอบสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆตั้งใจจะมอบประสบการณ์ที่ดีๆให้กับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าได้โอกาสในการไปศึกษาต่อต่างประเทศอย่างนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่ เพื่อนๆจะ ได้ไปเจอ connection ที่ดีนะคะคนที่เขาตั้งใจที่จะมอบองค์ความรู้ให้กับเพื่อนๆแล้วก็จะทำให้เพื่อนๆเติบโตในภายข้างหน้าได้นะคะ ก็ส่วนมาดูไพ่ของ Spirit Song นะคะก็เป็นไพ่ของ ปาโลมานะคะ ใน Tree of Shell ก็เป็นเรื่องของการ blessing เฉลิมฉลองอย่างนั้นไปด้วยนะคะ Playfulness ก็คือการเติมเต็มค่ะการเติมเต็มสิ่งนี้นะคะ ถูกเติมเต็มด้วยการที่เพื่อนๆนะคะได้ไปอยู่ในสังคม connection ที่มันดีขึ้นการได้มีโอกาสนะคะได้เจอสังคมมีโอกาสที่ มันถูกหยิบยื่นเข้ามาให้เพื่อนนะคะความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ เพื่อนๆนะคะยอมรับนะคะเปิดพื้นที่ว่างนะคะ ให้ โอกาสนั้นได้เข้ามานะคะอย่าเพิ่งปฏิเสธมันค่ะลองเลือกดีๆว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีมีอันไหนที่มันจะถูกอกถูกใจเพื่อนๆมันจะมาเติมเต็มความรู้สึกเพื่อนๆให้ประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นก็ได้นะคะถ้าเกิดว่ายังลังเลนะตอนนี้ทิพย์คิดว่าเดี๋ยวจะเลือกได้เองค่ะเพื่อนๆจะคัดกรองได้เองว่าสิ่งไหนคือสิ่งที่มันเหมาะสมกับเพื่อนๆและสิ่งนั้นมันจะนำพาซึ่งความสำเร็จการสำเร็จไปข้างหน้าในระยะยาวๆด้วยค่ะเพราะมีคนที่ช่วยส่งเสริมนะคะมีสังคมที่ช่วยส่งเสริมเพื่อนๆให้ประสบความสำเร็จอยู่แล้วไม่ว่าจะทำอะไรนะคะสิ่งนี้ก็จะ สำเร็จได้เพราะว่ามีเครือข่ายที่ดีมีคนที่ช่วยสนับสนุนเพื่อนๆอยู่แล้วแล้วก็เห็นความสามารถของเพื่อนๆที่มีไอเดียใหม่ๆนะคะมีอะไรไอเดียอะไรที่มันเจ๋งๆตรงนี้ล่ะค่ะก็จะช่วยเหลือกันพัฒนาให้เกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นพัฒนาให้เกิด ความสำเร็จ บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะการที่มีสังคมที่ดีการที่มีคนที่คอยช่วยเหลือตรงนี้แหละค่ะจะช่วยให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จไปได้เป็นอะไรที่มันดีมากๆเลยนะคะที่ โอกาสต่างๆจะได้เข้ามาหาเพื่อนๆและทิพย์คิดว่าเพื่อนๆก็จะเลือกและตัดสินใจได้ว่าอันไหนคือสิ่งที่เหมาะสมและนำพาซึ่งความสำเร็จมาให้เพื่อนๆได้นะคะ สำหรับวันนี้ทิพย์ก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ